สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ เป็นมนต์ซืนโฮเซลเป็นเซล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 มาแล้ว โอ้โหสวัสดีค่ะคุณพ่อ
บอกกุ้งมากว้ายลูกสาวนึกว่าลูกสาวสวยมาจากไหน
<laughs>
จ้าจะเขาเลี้ยงแล้วบ่ลูก
กินแล้วค่ะพ่อ
ผู้เอบอกกุ้งมาบอกกุ้งเอาผ้ามาปูผู้เอ
อันว่างหันมีเจ้าภาพว่าสิมาจ้างอันสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นค่ะ
อ่า
อันมาจากสวิต
โอ้
จ้ะ
มาจากสวิตเอาผู้ห่อนมันห่อนปูนเนาะ
แม่นค่ะ
แย่ไปมันห่อนบักครั้งนี่
ไอ้เต้ามาแล้ว
ไหวพระ เอาทุ่มเครื่องเหรอเด้ เลยครับแมนแมนเดี๋ยวเอา
นี่ทำไมเขาใส่เหมือนกันน่ะ
แสดง
ทำไมเขาได้ใส่เสื้อ
นี่ได้ซื้อบัตร
ไม่เหมือนเหรอแม่
มีแต่คนบอกเลี้ยงบัตรแสดงว่าคุณถาม อ๋อสแกนด้วยครับ นี่ไหม แบบสวย แบบสวยเลย
อุ้ยทุกคนตกใจอะไรกันน่ะ บัตรหน้างานค่ะ บัตรหน้างานเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยระดับนี้เลย ผู้จัดการดิ เอาซื้อบัตรมา กินของอยู่ว่าร้านเขา
สวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมเสื้อล็อตนี้สวยจังเลยนะ
แป๊บนึง โอเค
มาเดียว ลำนานแล้วเด้อ
เสียเบิดไส้แล้วนะ
กินบ่ขี่บ่
ไม่รู้
ทางคุณ ตรงนี้ มีปั๊มมา อ่ะ
แม่หนูว่าได้เห็นห้องน้ำแต่เก่าอยู่ทางคุณเด้ ปีก่อนมาล้ำปีนั้น
บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เอาอุ้งอิงเสีย
ปวดเนาะ
โอ้ย
ดำดง ดำดงก็มา
มาแบบเสียงแบบพระเอกไอ้นางเอกมาล่ำเลยเนี่ย
รู้สึกยังไงคะพี่หมอน
พี่หมอนเป็นไรครับ
ไม่น่าเปิดให้ดูเลย
ดำดงว่ะ แล้วหมูซิมแล้วหมูซิม
วันนี้ยังไม่ทันเขาเลย เป็นตั้งแต่ตื่นขึ้น
สวัสดีพี่ครับ
เอา
สามารถซิงอยู่แล้ว เบิร์ดมือ
บอเบิดมือว่าพออยู่นี่ นั่นถามเองรู้เรื่องว่า
สามารถซิงอยู่แล้วหูเรื่องปะ หูเรื่องปะนี่ นี่สมาซิงอยู่แล้ว นี่อุ้งอิง อุ้งอิงเป็นดำดงค่ะ สามารถซิงอยู่แล้ว เพิ่นมาซุ่มเด้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็หันมาเบิ่งลูกเจ้าของนะพี่คือแต่แม่สุด
ผู้อื่นมาสั่นเตี้ยบอก
งามอะไร
มันมาเป็นแม่นะพ่อพอดังเนี่ย
เออ
เลือกความงามลูกความหนาธรรมชาติ
เออ
เอาช่องนี้ช่องไหนเนี่ยช่องไหนนี่
ผู้หญิง มาเดินผู้อื่นเดินในก่อนมาเดินเลยของเงินแม่
อู้งามแท้
นี่ล่ะ
อยากให้มาเบิ่งจะของแบ่ โจ้ ลูกเราไม่ไหวแล้ว เป็นบ้า
โอ้ยสิตายอยุ่ใส่ ดำดง ดำดงอุ๋งอิงมาหยอกพ่อโจพี่น้องครับมันนี่ จะบ้าจริงๆอยู่แล้ว
เรียกตาป้าตำรวจ
อ่ะรูปหมูซิบ
แต่งหน้าได้แล้ว
ลืมหมูซิบไหมเนี่ย ลืมหมูซิบไหมเนี่ยเร็ว ลืมหมูซิบอุ้ยเสียงไหม เช็คสวัสดีค่ะ
วันนี้สวยเนาะ
สวย
มื้อนี้มีประซุ่มเฮาต้องแล้วแต่เว้นเด้เพราะว่าเฮาขึ้นเพลงแรก
ตา
นี่ก็ว่าถ่ายคลิปเดียวนี่ก็ไปแต่งหน้า
ที่จริงอ่ะตอนมาออดิชั่นมาอยากมาเป็นนางเอกเลยอยากว่าพ่อโจเป็นตลก อยากเป็นพี่ดาวดำดงอะ
บอกเพื่อนมันก็ได้ดิ
บอกว่า
เพื่อนอาจจะเปลี่ยน
เขาตีตูดหนูอีกแล้วค่ะคุณครู
พอใจหัวยังเดียวแจ้งตามมาดิ
พี่หมอนว่าแบบจ้าใจเจอมาทั้งวันแล้ว
เอาแบบคำแบบ นี้ คำแบบ
เจอมาทั้งวันแล้ว พี่หมอนไม่ไหวแล้ว
เอาจะดมเอามาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขาเลยโอ้ยเขา
ลูกแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วดำดงพี่น้อง
เรียนน้ำบ่ไหวแล้วสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้บันไดเอียงมาฝากอีกเนาะ FC น้องอุ๋งอิงเอียงมาจ้ะ มะขามเทศ
อาเทศตั้งไหนล่ะ นะโม
พุทธลาธรรมา
อุ้ย
นี่หน่อยตั้งหนาแล้วแล้วป้า เฉิดฉายน้องหมดเนาะ
สาวหมอล
ตาคนรับขาใจตัวคนรับขา
ำใจบีเวิร์นสันมา ตามสายลมโอ้ลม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 พระเจ้าอย่ามาแนะนำสอนเพลงพี่น้อง เพิ่นหยอก จะเป็นบ้าจริง ๆ อยู่แล้ว ฝากไปถึงพี่นุ่นนะคะเอ๊ะน้องอุ๋งอิงเป็น FC
เปิดบ่ได้ยังว่าผู้ใดประชุมอยู่บ่น่ะ เดี๋ยวอะไรใส่อยู่บ่
วันนี้งานแบบว่าเคร่งครัดมาก
มื้อนี้ขันเก็บบัตรบ่ได้เพราะร้านแสดงว่าหมอลำบ่มีคุณภาพ หมอลำบ่ผ่าน
เพราะว่าเขาเจ้าเว้าไปแล้ว
บ่อยู่เขาก็ใจเข้า
เว้าออกพร้อมเด้
หมอลำบ่เข้ามานี่ภายใน10 นาทีบ่ต้องเข้าบ่มีก็บ่ต้องเล่นพะนะ แดนเซอร์บ่มีก็บ่ต้องเต้นอุ๋งอิ๋งบ่มากบ่ต้องเข้าแต่เข้ามาหลังนี่
อ๋อเดี๋ยวอุ้งอิงกลับบ้านแล้วเนาะ
ไม่เขาเล่นอะไรนะเขาเล่นดำดงน่ะใช่เขียวดำดำด้วย
พี่น้องคะซื้อมาฝากนะเด้ออันยองยอง ลืมหูดซิบลืมหูดซิบ แต่งตัวมาดแมนแต่ง
ครับเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะครับ ได้ครับ
ไปค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกัน ไหว้พระกันค่ะพี่น้อง
ลงมาหน้านะครับ ลงมาหน้า เอาพ่อประเทศใหม่ไว้นะครับ ไอ้จอปลเอาแท็กซี่ได้นะครับไป ดำเนินการในจุดนั้นเนี่ยนะครับสี่จุดให้พี่น้องเขาเนี่ย
บายบายจุ๊บซุบ เป็นไข้เหรอที่รัก
เออ
ทำไมหน้าแดงจังเลยอ่ะ
หน้าแดงเหรอ
ทำไมสวยจังอ่ะ
เออทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ที่รักพูดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย
หน้ากับพ่อคนละสีมันสีงาม
ใหญ่ ปีหนึ่งมีเทือหนึ่งเขาจะ
ก็พอคอไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวเนี่ย
ครีม
ว่าแม่นว่าเอาได้นี่เบิ้ง
โอ้โห
นี่
จะมาแต่หนาก็
เป็นบักเลยนี่เอา คนละสีเลยนี่เอา
เปิดเบิ้งหูนี่หูกระดำ
ครีม
นี่คือว่า ก็โปะหน่อยดูสิ นี่ตรงนี้มันก็ตบมาแน่นี่
ครีมเข้ามาท่าหนาเขาไม่ได้มาท่าคอนี่ล่ะ
มันต้องตบมาต้องไล่มาตรงนี้ด้วยเนี่ย
พี่ลามันเปลือง
โอ้ย
อุ๊
ไปเก็บบัตรช่วยกรรมการมันไป
พอแป๊บนี่มันขาวหรือมันเทา
มันหม่นไงพี่ ตอนแรกมันดำ
ไม่เป็นไรเรา
ดำดำกับชมพูมันจะออกขาว ไม่ได้มันออกหม่นค่ะแล้วเจอกันค่ะ